สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปของ Eversoul นะครับ ก็มีอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้ ก็เป็นทั้งอีเวนต์ใหม่แล้วก็มีหมวดใหม่เข้ามานะครับ อย่าง Guild Raid แล้วก็ Champion Arena โอเค เดี๋ยวมาพูดที่อัปเดตกันในสัปดาห์นี้กันก่อนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปอีเวนต์ใหม่ Spring Blooming in Your Heart อันนี้ก็เป็นอีเวนต์ ทั่วไปนะครับที่มาพร้อมกับตัว skin แล้วก็มีการ spoil ตัวละครใหม่นะครับ ก็คือรีเซลเต้นั่นเอง ส่วนอีเวนต์นี้จะเล่นมินิเกมได้ก็ต่อเมื่อเรา ทำการเข้าไปดูเนื้อเรื่องทั้ง 6 episode กันนะครับ ก็มีแจกตั๋วสุ่มฟรีให้ episode ละใบก็รวมแล้ว 6 ใบ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ ไม่งั้นจะเล่นมินิเกมไม่ได้ ต่อมาก็ในส่วนของคาร่าฟาร์มก็จะเป็นร้านแลกของนั่นเองนะครับ ก็เอาตัวของ กลีบดอกไม้นะครับที่ได้ มาแลก มีทั้ง ชุด skin ของฮารุแล้วก็ชุด skin ของคาร่านะครับ ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ก็ถือว่า ดี แต่ก็ถ้าซื้อเพื่อหวังผล ตอบแทนก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็ซื้อเพื่อความสวยงามนะครับ เพราะว่ารอบนี้ทำออกมาสวยจริง แล้วก็มีแลกตัวละครนู่นนี่นั่น แล้วก็ของ อัปเกรดตัวละครนะครับ ส่วนไอ้ กลีบดอกไม้เนี่ยหาได้จากไหนอย่างแรกเลยคือมินิเกมนะครับ ก็ได้จาก ที่เล่นในแต่ละครั้งนะสะสม แต้มในแต่ละครั้งเนี่ย ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับ เพราะว่าของรางวัลก็จะ ได้เยอะตามจำนวนที่เราเล่น อย่างถ้าเกิดรอบหนึ่งเราได้เกิน 3,500,000 แต้มก็จะได้ทั้งหมด 240 บวกกับ เบสพื้นฐานอีก 30 เป็น 270 นะครับ แล้วก็ได้เพชรอีก เพชรนี้จะได้ ขั้นต่ำเลยคือ 1,500,000 ถึงจะได้ 150 เพชรต่อ 1 รอบนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปเล่นกันด้วย นะ ส่วนถ้าหากตัวละครเรารอดด้วยเราก็จะได้กล่อง ของขวัญเพื่อเปิดแลกของขวัญอีกทีหนึ่ง <laughs> แต่ดีอย่างตรงที่ว่า มีของเพิ่มค่าความสัมพันธ์ถึง 100 เลยนะครับ แต่อย่าลืมว่าเป็นแบบสุ่มนะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ดวงเปิดอีก ก็ไม่ได้สำคัญมากนะครับ แล้วก็แต้มสะสมที่เล่นในแต่ละครั้งก็เก็บให้ถึง 20 ล้าน ก็จะได้ของครบทุกอย่างในนี้ ก็เล่นเรื่อยๆนะครับ มีเวลาอีกเยอะไม่ต้องห่วง ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นการเก็บสะสมตัวของกลีบดอกไม้นะครับครบ 3,000 ก็ได้ของตามนี้ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็มีอีเวนต์ให้สะสมเป็น quest รายวันนะครับ ซึ่ง quest รายวันอันนี้ก็จะเกี่ยวกับ quest daily ของเรา เป็น quest daily ของตัวเกมเลยนะ ถ้าทำครบ ทุกอย่างเก็บหีบครบ 5 ครั้งต่อวันก็ได้ของนี้เพิ่มเติมไปด้วยนะครับ ในส่วน Daily Login ก็จะมีแจกเพชร 6 วันแล้วก็วันที่ 7 ก็จะแจกตั๋วสุ่ม 5 ใบ ทั้ง 2 สัปดาห์เลยนะครับ ก็ถือว่าแจกเยอะอยู่นะ ใครที่เตรียมพร้อมสำหรับจะเปิดอากิที่จะมาในตู้ถัดไปก็สามารถฟื้นได้ ในอีเวนต์นี้เลยก็ว่าได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับตัว ออกเดท เรียกออกเดทง่ายดี <laughs> ก็จะเป็นโบนัสค่าความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นนะครับ คูณ2นะ แล้วก็ Champion Arena คูณ2นะครับเป็นโหมดใหม่ที่เข้ามานะครับเป็น Arena แบบ3ทีมสู้กันประมาณนั้นนะครับ สำหรับมินิเกมในรอบนี้นะครับก็เป็นการเอาตัวรอด 90 วินาทีนะครับจากฝูง monster ที่จะมาบุกบ้านเรานะ ซึ่ง คะแนนในการนับในรอบนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคะแนนจากการฆ่าศัตรูนะครับเพราะฉะนั้นฆ่าให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็โซลที่มาช่วยเราเนี่ยเราสามารถเก็บเกจ Health Power ด้านล่างเนี่ยให้เต็ม100เพื่อเรียกมาช่วยได้นะครับโดยที่ความแข็งแกร่งของโซลแต่ละตัวที่เรียกมาก็จะอิงตามค่าความสัมพันธ์ของเรานะครับ ยิ่งค่าความสัมพันธ์เยอะก็จะยิ่งเก่ง แต่ก็ไม่ได้เก่งถึงขั้นที่ว่ากำลาบได้ทั้งหมดทั้งกองนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอีเวนต์นี้ ต่อมาในส่วนของ Guild Raid ที่อัปเดตเข้ามานะครับก็เป็น เหมือน ตัวบอสที่เรารวมพลังกับกิลในการปราบมัน ยิ่งปราบเยอะมันก็จะอัปเกรดตัวเองไปเรื่อยๆของรางวัลก็ยิ่งเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเช่นกันนะครับ ก็หลักๆที่จะฟาร์มในโหมดนี้ก็คือเหรียญกิลเอาไปแลกของในร้านค้ากิล นะครับ ซึ่งในร้านค้ากิลก็เป็นพวกของสวมใส่ที่มีติด option นู่นนี่นั่น ก็ถือว่าจำเป็นนะ ส่วนตัว skill ของบอสเนี่ยก็สามารถดูได้ที่ detail ด้านข้างรายละเอียดชื่อตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีทิปบอกด้วยนะว่าวิธีการเล่นควรจะใช้แบบไหนบ้างนะครับ สุดท้ายในส่วนของแชมป์ arena ก็จะเป็นในส่วนของ arena แบบ 3 ทีมนะครับ สู้ชนะ 2 ใน 3 ก็ถือว่าจบ ถือว่าชนะนะครับ โดยที่ reward ก็ได้เยอะอยู่นะ ทั้งเพชรทั้งเหรียญ คิดซะว่าเป็นอีกจุดหนึ่งในการฟาร์มเหรียญ arena นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายเลยนะ แค่ใช้เวลาเยอะกว่าเดิมนิดนึง เพราะว่าในการเข้าแต่ละครั้งมันค่อนข้างจะโหลดนานนะครับ นี่ผมก็สู้ไปเยอะแล้ว รวมของวันก่อนด้วย แล้ววันนี้เพิ่งลงไปแค่ครั้งเดียวเองนะครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับอัปเดตในครั้งนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อัปเดต Eversoul ในสัปดาห์นี้นะ อาจจะทำช้าไปวันหนึ่งก็ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่าวันที่อัปเดตมันไม่พร้อมจริงๆนะ โอเค ก็ขอจากคลิปนี้ไปด้วย skin ของฮารุแล้วกันนะครับ ของอีเวนต์นี้เลย ก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ แต่โมเดลเกมนี้ก็แปลกๆนะ ไอ้ที่มันสะบัดได้พอหันมุมกล้องแล้วมันสั่นดิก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  <laughs> พอเป็นหางมันก็ดูน่ารักดี <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า